สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาตุลราศีตุลทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์นะคะ ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็ลัคนากับราศีเหมือนเดิมส้มปักหมุดไว้ให้ด้านล่าง สามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะคะ ว่าคุณเกิดลัคนานี้ราศีนี้หรือเปล่า และการทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมค่ะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะให้คุณนำนะคะ วิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาในเรื่องของความรักที่คุณคิดว่าเหมาะกับคุณใช้วิจารณญาณของคุณแล้วนะคะนำไปปรับใช้ให้เหมาะกับคุณอันไหนที่คิดว่าไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไป ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำนะคะ ในรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครต้องการที่จะดูดวงกับส้มหรือเรียนการอ่านไพ่ยิปซีเรียนการดูดวงนะคะ แบบการเรียนแบบออนไลน์ สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ทาง Line นะคะ Facebook IG หรือ Twitter ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับการกดติดตามและกด Subscribe นะคะ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ตอนนี้ช่องส้มก็ 200,000 ซับแล้วขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มนะคะ โอเคนะ ถ้าไม่ได้กดกระดิ่งบางทีมันไม่ขึ้นเตือนเนาะนะคะ มาเริ่มกันที่คนมีคู่นะคะ ทั้งแบบผูกมัดและไม่ผูกมัด แล้วก็อาจจะมีคุยกันมากกว่า 6 เดือนขึ้นไป ถือว่ามีคู่กรณีนะคะ มาดูรวมกันตรงนี้ค่ะ Queen of Cups นะคะ ในช่วง ตั้งแต่ต้นปักนะคะ อาจจะมีคนที่เสียอกเสียใจ หรือมีการเจ็บปวดในเรื่องความรักเกิดขึ้น เนื่องจากว่ามีใครคนนึงนะคะที่เหมือนห่างๆ อาจจะห่างตัวห่างใจก็แล้วแต่นะ อาจจะเป็นคนไกลมีความเหงาๆคิดถึงนะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะทำให้ต้องห่างกัน อันนี้8ถ้วยนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับเขาไม่ค่อยสนใจ หรือมีคนเดินออกจากความสัมพันธ์ไปก็ได้นะคะ มีทั้งอารมณ์ดราม่าอารมณ์เหวี่ยงอะไรเยอะแยะไปหมดเลย มีความเจ็บปวดเพราะว่ามีใครคนหนึงไม่สนใจค่ะนะคะ เดินจากไปนะคะ อาจจะมีการบล็อกด้วยหรือทำตัวห่างเหินนะคะ4ดาบ 4ดาบหัวกลับนะคะ เป็นการทำตัวห่างเหิน ค่อยๆห่างออก นะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะใกล้ชิดกันนะคะ อาจจะความสัมพันธ์แนบแน่น แต่มาช่วงนี้มันมีความห่างไกลกันออกไปด้วยนะคะ บางคู่อาจจะมีการบล็อกกันไปเลยก็ได้ ความห่างนี้ถามว่านะคะ มันอาจจะมีไพ่8ถ้วยขึ้นมานะคะ คือมันอาจจะมีในเรื่องของการที่ ไม่ได้เป็นการคิดไปเองนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการที่เราสงสัยว่าเขาอาจจะมีใครอีกคนหนึ่งคุยอยู่เนี่ยนะคะ มันน่าจะ เป็นความจริงขึ้นมาได้นะคะ อันนี้ส้มขอเตือนไว้เลย เพราะว่าความห่างเป็นเหตุนั่นเอง ต้องระวังนะคะ ถ้าเกิดยิ่งใครห่างตัวกันด้วยเนี่ยยิ่งต้องระวัง ในช่วงครึ่งปักหลังในช่วงปลายปักนะคะ ช่วงประมาณวันที่8ถึง15 ประมาณนี้นะคะ ขึ้น The Empress ขึ้นมานะคะ อันนี้อาจจะเป็นชาววันศุกร์หรือเป็นคนผิวขาวหรือเป็นคนขาวแล้วก็อวบก็ได้ ผอมหรือว่าอ้วนก็ได้นะคะ แต่เป็นคนผิวขาว คนนี้นะคะมีลักษณะที่ รับได้ทุกอย่างนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะห่างไปแต่เรารออยู่ตรงนี้นะคะ เป็นลักษณะที่เรา support เขาทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบคบกันไปแล้วอะไรแบบนี้นะ ก็ยังรออยู่ ถึงเป็นความสัมพันธ์ไม่ผูกมัดก็ยังรอ รู้ว่าเขาอาจจะเบื่อเรา หรือรู้ว่าเขาอาจจะมีการคุยกับใคร คือชินแล้ว ฉันอยู่ด้วยตัวเองได้ ฉันอยู่ด้วยตัวเองแล้วอย่างมีความสุขพอใจในสิ่งที่ฉันมี แล้วฉันพร้อม คือรักมากนะ พร้อมที่จะ support อะพร้อมที่จะแบบถึงเขาจะเอาใจห่างจากเราหรือมีใครเราก็พร้อมที่จะรอเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรารักคนคนนี้จริงๆ แล้วเราก็เติมความรักให้กับตัวเองเป็นด้วย คือแบบปลงได้ทุกสิ่ง นะคะ อีกคนนึงก็นิ่งไปค่ะนะคะ King of Cups นะคะ นิ่งไปนะคะ นิ่งไปไม่เป็นไรนะคะ เธอนิ่งฉันก็นิ่ง แต่ถ้าเธอกลับมาฉันก็พร้อมที่จะอ้าแขนต้อนรับนะคะ เป็นในลักษณะนี้นะคะ อีกคนนึงอาจจะเป็นคนที่ใจกว้างนะคะชอบเปย์นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า อาจจะมีความสัมพันธ์ คือมีความรักแจกจ่ายคนอื่นเยอะนะคะ จริงๆแล้วสองคนนี้อาจจะมีส่วนที่คล้ายๆกันนะ คือแบบว่า มีความรักแจกจ่ายให้คนอื่นเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นพออีกฝั่งหนึ่งนิ่ง อีกฝ่ายหนึ่งก็นิ่ง นะคะ แต่ว่าฝั่งนิ่งที่เป็นฝั่งผู้หญิงอะนะคะเขาค่อนข้างที่จะเข้าใจว่าที่อีกฝั่งหนึ่งนิ่ง เพราะว่าอาจจะมีการแบบ มีการบล็อกไป หรือว่ามีการยึดติดกับความสัมพันธ์เดิมๆเก่าๆ ก็มีการให้เวลานะคะ ว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยมาคุยก็ได้ ฉันรออยู่ตรงนี้เสมอ มีปัญหาอะไรก็มาปรึกษาได้เสมอ คือแบบดีมากๆนะคะ คนรอก็ยังรออยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ ส่วนคนที่ยังทำใจไม่ได้ก็ยังนิ่ง แล้วก็ขอกลับไปทำใจนะคะ ลึกๆเนี่ย ในช่วงปลายปักษ์จะมีความรู้สึกว่าเราก็ด้วยความดีของอีกคนนึงอะนะคะที่รออยู่ตลอด เราพยายามจะทำให้ทุกอย่างในความสัมพันธ์มันดีขึ้น ถึงแม้ว่าในใจเราจะยังคิดถึงคนเก่าๆนะคะ หรือ มีความสัมพันธ์มีการติดต่อกับคนเก่าก็ตาม แต่ว่าเรารู้สึกว่าด้วยความดีของคนคนนี้มันทำให้เราแพ้นะคะ เราพยายามทำความรักที่มีคนมอบให้มาด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยดีขึ้นนะคะ พยายามทำตัวเองให้ดีขึ้น นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความนิ่งเยอะมากก็ตามนะคะ โอเคมาดูกันนะคะสำหรับผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ ของชาวตุล Six of Crystal นะคะ อันนี้เป็นไพ่6เหรียญนะคะ6เหรียญนะคะ คือ6คริสตัลนะคะ ชาวเป็นชาวธาตุดิน ชาวมังกรพฤษภกัน คนคนนี้เป็นคนของประชาชนค่ะ ชอบให้มีคนชอบเขาเยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะลิงก์กับไพ่เมื่อสักครู่นี้นะคะว่าน่าจะมีคนหนึ่งที่เป็นคนที่ชอบแบบแจกจ่ายความรัก แล้วก็เขาไม่ปฏิเสธความรักของคนอื่นด้วยนะคะ มันกลายเป็นว่าเขาอาจจะหวั่นไหวกับคนที่มามอบความรักให้เขาในช่วงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาชอบให้มีคนแบบชื่นชมเขาแล้วก็รักเขานะคะ เขาใจกว้างมากทั้งกับตัวของ ชาวตุลเองนะคะ แล้วก็คนรอบข้างเขาทุกคนเลยนะคะ มาดูกันสำหรับ Three of Crystals นะคะ อันนี้นะคะเป็น3คริสตัลนะคะ อันนี้เนี่ยคือชาวธาตุดินเหมือนกัน คือชาวมังกรพฤษภแล้วก็กันนะคะ มีความรู้สึกว่าเขาชอบความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัด นะคะ ก็มีระยะห่างกันพอสมควรนะคะ ให้เป็นความรักที่ ไม่ได้ควบคุมกันมาก เข้าอกเข้าใจกันสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันนะคะ แต่สำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดเนี่ยก็คือมันเป็นการที่โอเค ฉันรู้ว่าคุณอาจจะมีใครอีกก็ได้หรือคิดถึงใครหรือแอบคุยกับใคร แต่ฉันเองก็อาจจะมีเหมือนกันอะไรประมาณนี้ อันนี้คือชาวธาตุดินนะคะอย่างที่บอกแหละมันลิงก์กับไพ่รวมใหญ่มากๆเลยนะคะว่าอีกคนนึงก็ชอบแจกจ่ายความรัก ส่วนอีกคนนึงก็เข้าใจค่ะ เพราะว่าตัวเขาเองก็อาจจะเป็นเหมือนกันนะคะ Three of Cups นะคะเนี่ยชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะเขายินยอมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้านะคะ อย่างที่บอกความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัด ความสัมพันธ์ที่มันไม่ปกตินะคะ ชาวธาตุน้ำยอมค่ะ ที่จะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ คือเขาอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้กับคุณมานานแล้ว ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงความรักไปกี่คนกี่คน แต่ว่า เขาก็ยังพร้อมที่จะอยู่ตรงนี้ เพราะเขาอาจจะไม่ชอบความสัมพันธ์ที่ ผูกมัดหรือว่าแนบแน่น ก็เลยมีความสุขกับการที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ทำใจได้ ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนแฟนไปกี่คนแล้วก็ตาม อาจจะเป็นเคสประมาณนี้ก็ได้นะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นไพ่ราศีคนของคุณนะคะ ก็มาดูรวมกันตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ขยายความคนของคุณก็ได้นะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ กับ ชาว ลัคนาตุลราศีตุลนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะคะ ส้มมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ เขามีความรักเหลือเฟือ เป็นคนของประชาชนมีคนชอบเขาเยอะมากนะคะ ส่วนตัวเขาเองชอบความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัด นะคะแล้วเขาก็พร้อมที่จะ support อยู่กับคุณตรงเนี้ย ให้โอกาสได้คุณหายใจไม่ผูกมัดอะไรคุณเลยนะส้มมีความรู้สึกว่าในปักษ์เนี้ยไม่ค่อยผูกมัดอะไรกัน ค่อนข้างที่จะเข้าใจกัน นะคะ ใจกว้างมากเลยอะนะคะ แล้วก็แบบพร้อมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดหรือความสัมพันธ์รักสามเศร้าด้วย เพราะว่าตัวเขาเองอาจจะมีเจ้าของแล้ว หรือตัวเขาเองก็อาจจะมีการกลับไปหาคนเก่าๆในความสัมพันธ์เหมือนกัน แล้วเขาก็คบกับคุณได้นะ เป็นอารมณ์นี้เลยอะนะคะ โอเค คือถ้าคุยกันได้นะ อย่างที่บอกว่าส้มไม่จัดเนาะนะคะ คือถ้ามันเรื่องความรักแบบนี้ ถ้ามันคุยกันได้เราลงตัวมันก็โอเคไงนะคะ มันไม่เกี่ยวว่าจะผูกมัดหรือไม่ผูกมัด ไม่จำเป็นว่าความรักต้องผูกมัดเท่านั้นถึงเป็นความรักที่แบบมันสมควรจะเป็นนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่า คุยกันแล้วมันลงตัวแค่ไหน เข้าใจกันดีหรือเปล่า แล้วทำให้ใครเดือดร้อนหรือไม่ เท่านั้นเองนะคะ มาดู คนโสดนะคะ คนโสดชาวตุลเนี่ย อาจจะเพิ่งเจ็บกับความรักมา มีคนเดินออกไป จากชีวิตนะคะ แล้วตัวเราก็ เป็นอารมณ์นิ่งๆนะ เขานิ่งเรานิ่ง นะคะ เขานิ่งเรานิ่งบล็อกไปเลย แต่ยังยึดติดอยู่ ยังคิดถึงอยู่แหละ มันเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ คนโสดที่มีกรณีมานะ สดๆ แผลสดเลย นะคะ แผลสดเลยแหละ สำหรับคนโสดที่เพิ่งคุยเนี่ย ค่อนข้างที่จะ น่าจะรู้ดีอยู่ลึกๆ บางคนอาจจะคุยกับคนมีเจ้าของด้วย นะคะ บางคนเราก็รู้แหละว่าเขาปกปิดอะไรเรา แต่เรายังยอมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ ในช่วง ต้นปักมันเจ็บ แต่พอช่วงครึ่งหลังรู้สึกว่าเอ้ยเรากลับมาให้คุณค่าตัวเองแล้วเราพร้อมที่จะรอเขา มันเป็นอารมณ์นั้นนะคะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองอยู่กับพ่อกับแม่ก็โอเคนะคะ ถึงแม้ว่า จะมีความหลังเก่าๆที่ทำให้เราเจ็บปวดบ้าง แต่ว่าเรารู้สึกว่าอยู่ตรงนี้มันมีความสุขดี นะคะ แล้วก็ทำงานค่อนข้างหนักด้วยนะคะส้มมีความรู้สึกว่าชาวตุลมีความสุขอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันก็ได้นะคะ โดยเฉพาะฝ่ายหญิงนะคะ ฝ่ายหญิงอ่ะจะมี ความรู้สึกที่ นิ่งได้มากกว่า กลับมาเห็นคุณค่าตัวเองได้ดีกว่านะคะทำใจได้มากกว่า แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็นในตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเจอความเจ็บปวดอะไรมาก็ตามในปักนี้ โดยเฉพาะช่วงปลายปักเราจะให้คุณค่าและให้ความรักตัวเองได้ดีนะคะ ส่วน คนที่เข้ามานะคะ มีชาวมังกรพฤษภกันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเข้ามาเลยนะคะ ดูดีๆว่าเขามีใครอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่าโอ้โหอาจจะเป็นพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มนะคะ ใจกว้างมาก มีคนรักเขาเยอะมาก เป็นคนของประชาชน นะคะ เขาชอบความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัด อันนี้เลยนะคะ คือชาวธาตุดินเหมือนกันนะคะ แล้วก็ Three of Cups นะคะ มีแต่คนมาแจกจ่ายความรักที่ไม่ผูกมัด หรือว่าเป็นความรักสามเศร้าให้คุณระวังนะคะ ถ้าพร้อมก็เข้าไป ถ้าไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร ดูเนาะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่คาดการณ์นะคะ อนาคต เพราะฉะนั้นการเลือกเราต้องเลือกกระทำเองนะคะ อันนี้คือชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เขาอาจจะต้องการให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้าเลยแหละ ไม่ว่าเขาจะมาบอกคุณ ตามตรงหรือไม่ก็ตามนะคะอ่ะมาดูวิธีการวางตัวค่ะ วิธีการวางตัวที่ดีของชาวตุลนะคะ ขอ1ใบค่ะ ทั้งคนโสดแล้วก็มีคู่เลยนะคะ Eight of Swords นะคะ ไพ่8ดาบนะคะสำหรับคนที่มีคู่เป็นคู่กันนะคะ ดูจากไพ่เนี่ยนะคะส้มไม่แนะนำให้ออกมาหรอกเพราะว่าตัวคุณเองพร้อมที่จะเจ็บอยู่ตรงนี้ถึงแม้ว่าจะกังวลถึงแม้ว่าจะเครียดบางคนคิดมากไปเองเกินเรื่องจากที่เป็นบางคนสิ่งที่คิดมันเป็นจริง นะคะต้องดูด้วยนะคะว่าตัวเองอยู่ในเคสไหนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นส้มไม่แนะนำให้ออกมาเพราะอะไรเพราะส้มดูจากไพ่ส้มรู้ว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะออกมานะคะถ้าใครยังดำเนินความรักมาจนถึงกลางปักนี้ไม่ว่าคู่ไหนก็ตามดำเนินความรักมาจนถึงกลางปักนี้ไปต่อด้วยกันแน่นอนนะคะคุณยังพร้อมที่จะเจ็บยังพร้อมที่จะคาอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าคุณยังไม่พร้อมเอาใจออกมาแน่นอนเลยนะคะรู้ว่าเจ็บแต่ยอมจนมันแบบ อันนี้คือหงส์ นะคะที่ มีดาบแล้วก็มีเถาวัลย์พันอยู่คือมันเหมือนกับว่า เราจะออกมาก็ได้แต่เราไม่แหวกเถาวัลย์ออกมาเองเท่านั้นเองพร้อมเมื่อไหร่ถึงออกอันนี้คือส้มรู้เลยนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็แนะนำเอาที่ มันเอาที่คุณสบายใจ <laughs> เอาที่ขีดจำกัดคุณจะไหวกันละกันนะคะสำหรับคนโสดนะคะคนโสดเนี่ย ต้องระวังการที่ตัวคุณเองอะนะคะอาจจะมีความรู้สึกว่า คนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยนะคะเป็นคนที่รู้สึกคุณอยากได้นะคะ ต้องระวังการที่คุณจะให้เขาเข้ามาพันตัวเข้าใจใช่ไหมคะคือให้โอกาสเขาเข้ามาใกล้ชิดเราจนเราให้ใจเราให้เขาไปหมดแล้วแล้วเวลาออกมันออกยากอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่า ถ้าเราจะให้ใจใครจนวันหนึ่งเรารู้สึกเสียความรู้สึกแล้วมันจะออกยากอย่าเพิ่งรีบให้นะคะสำหรับคนโสดนะค่อยๆดูไปถ้ารู้สึกว่าอนาคตเราจะต้องเสียความรู้สึกกับคนนี้แน่ๆแล้วเอาตัวออกมายากเอาใจโดยเฉพาะใจเอาใจออกมายากเนี่ยก็ยังไว้หน่อยกักไว้หน่อยนะคะไม่ต้องรีบร้อนนะคะ มาดูไพ่ Oracle นะคะมีอะไรแนะนำชาวตุลบ้างนะคะ ในเรื่องของการคิดในเชิงบวกในเรื่องความรักนะ Midas Star นะคะ Midas Star นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะ คุณมีความโชคดีในเรื่องความรักนะ ลัคกี้มากในเรื่องความรักคุณมีคนที่รักคุณชาวตุลอย่างที่บอกเลยนะคะคุณอาจจะเจอความรักเจอแสงสว่างความรักในตัวเองดาวไมดัสมันคือดาวแห่งความโชคดีเพราะฉะนั้นอย่างน้อยอ่ะคุณรักตัวเองเป็นมีความสุขกับตัวเองเป็นบางคนเนี่ยมีคนคอย support ไม่ว่าตัวคุณจะออกจากคนเก่าได้ไม่ได้แต่มีคนรักคุณอยู่ข้างๆพร้อมที่จะรอ แบบ ไม่รู้ว่าจะโชคดียังไงแล้วอะค่ะ เท่านั้นเองนะคะเพียงแต่ว่าคุณจะเห็นความดีของคนที่เฝ้ารอคุณแล้วก็ให้โอกาสคุณซ้ำๆแบบนี้หรือเปล่านะคะ Miracle Sour Mistakes นะคะ ความผิดพลาดเดิมๆ ถ้าคุณรู้จักปรับปรุงและแก้ไขมันนะคะ ไม่กลับไปทำซ้ำเดิมอีก เปลี่ยนแปลงมันนะคะ ให้ไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น มันจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตคุณในเรื่องของความรัก อะไรที่คิดว่าไม่ดีไม่ต้องกลับไปทำนะคะ อะไรที่เป็นพฤติกรรมเดิมๆนะคะ ที่มันทำให้คุณไม่ได้เจริญเติบโตในเรื่องจิตวิญญาณของความรัก ไม่ต้องกลับไปทำ นะคะ แล้วมันจะทำให้คุณเติบโตขึ้นเนาะ เลือกคนรักได้ดีขึ้นนะคะ มองเห็นคุณค่าของคนที่ดีกับคุณ หรือกลับมารักตัวเองได้มากขึ้นนะคะ intentions นะคะสำหรับใบนี้ ในเรื่องของความตั้งใจในเรื่องของความฝันของคุณอะนะคะ ในเรื่องของความปรารถนาของคุณอะคุณต้องมองมันให้ชัดนะคะ คุณต้องมองมันให้ชัดนะคะ ต้องมีพลังงานนะคะ มีพลังงานในการที่จะแบบเติมความฝันของคุณให้เต็มนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าถ้ารักตัวเองเป็นสำหรับคนโสดนะคะ เลือกที่จะทำตามความฝันก่อนไหม เลือกที่จะรักตัวเองก่อนไหม คนที่เขารักคุณนะคะ เขาจะมี เขาจะ support เขาจะไม่บีบคั้นคุณนะคะ แต่นั่นก็ต้องดูด้วยว่าเขาจะทำให้เราทุกข์ในอนาคตหรือเปล่า สำคัญคือคุณทำตามความฝันทำงานนะคะ เพื่อที่จะไปตามความฝันในเรื่องงานเงินของคุณเนี่ยให้ได้ก่อนก็ได้นะคะสำหรับบางคนที่คิดว่าเราจะต้องมีคนรักที่ดีนะคะ มีความปรารถนาว่าเราจะต้องมีคนรักที่ดีหรือว่า คนรักของเราจะต้องดีมากกว่าเดิม ก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วทำด้วย ตั้งจิตอธิษฐานแล้วไม่ทำไม่ได้นะคะ มีพลังศรัทธาตั้งจิตอธิษฐานแล้วขอให้ทำ นะคะ คนที่อยากให้คนรักเป็นคนดีมากกว่าเดิมนะคะ เราก็ให้เกียรติเขาค่ะ แต่ว่า เป็นการที่เราอาจจะต้องใช้ศิลปะในการอยู่ร่วมกับเขาสักหน่อย อาจจะต้องทำให้เขาดูมากกว่าพูดให้เขาฟังนะคะ อยากให้เขาทำอะไรให้เราก็ลองทำให้เขาเห็นนะคะ แล้วก็ มันมีวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือการตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เวลาทำบุญ เวลาส่งบุญเนี่ยให้กับเทวดาประจำตัวของเขา ให้เขาเป็นคนดีขึ้นมาหน่อย <laughs> นะคะ แบบเนี้ยทำเป็นประจำ มันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้บ้างนะคะสำคัญก็คือการ ทำให้ดูนี่แหละดีที่สุด คนโสดอย่างที่บอกค่ะทำตามความฝันของตัวเองนะคะ แล้วก็ทำตัวเองให้ดีค่ะ ทำตัวเองให้ดีนะคะ เราไม่สามารถกำหนดได้หรอกว่าเราดีแล้วมันจะมีแต่คนดีๆเข้ามานะบางคนบอกฉันดีแล้วทำไมไม่มีคนดีเข้ามา เรากำหนดคนอื่นไม่ได้ค่ะ ถ้าเราเห็นว่าเขาไม่ดีไม่ต้องไปยุ่ง แต่เราทำตัวเองให้ดีไว้ สักวันหนึ่งอะนะคะ มันจะมีคนที่ดีจริงๆเข้ามาปะปนกับคนไม่ดีมาให้คุณคัดเลือก ดูดีๆ ลดความเสี่ยงด้วยการใช้เวลา แล้วคุณจะได้เจอคนที่คุณตั้งใจ ไว้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ชาวตุลขอให้ชาวตุลทุกคนมีความรักที่ดีนะคะ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ